เอาแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการกด เพื่อนตัวนี้ฮะไดนาโมนะครับ ไดนาโมมันคือไออาร์มครับ ไออาร์มนี่เป็นคนที่ ชอบไปเกรียนชาวบ้านครับโดยใช้ตัวที่ชื่อไดนาโมครับไปเกรียนชาวบ้านครับ วันนี้ผมต้องสั่งสอนให้มันรู้ซึ้งบ้างละ ว่าการเกรียนชาวบ้านนั้นมันไม่ดีนะฮะ เจอกูแน่ไดนาโม เจอกูแน่ ครับนี่ฮะนี่อยู่ตรงนี้ไดนาโม ไดนาโมอยู่อย่างนี้ฮะเจอผมเล่นแน่ฮะ เรียบร้อย จัดการแม่งเลย นี่ตายไปไดนาโมไอ้เกียนไอ้เกียนเอ้ย ไอ้เกียนไดนาโม พิมพ์เหมือนเดิมว่า เชี่ยวสั่งมา ตายตาย ไดนาโมตาย เฮ้ยเอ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 ้ยมีคนมีคนแน่แน่ แน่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  แม่งแม่งขายเหรอมึงขามนุษย์เหรอไอ้สัส โอ้ยลืมปิด พี เค นะครับโทษที <laughs> สนุกสนุก <laughs> โอเคโอเค